พระยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินพิมพ์พระศกจุด ผิวหิ้งสะอาดสะอาด ใครหาอยู่องค์นี้ไม่ควรพลาด กราบสวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ผมแอดมินช่องพระ ยี่สิบห้า ที เอส วันนี้นะครับเป็นคลิปที่สองของวันที่ สิบแปด เป็นวันจันทร์เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาบ่ายสี่โมงห้าสิบเก้านาทีเนาะก็เรียกว่า ห้าโมงแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะเลิกงานกันแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับใครพอมีเวลาว่างก็มาชมพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษกันนะครับ วันนี้แอดมินในช่วงนี้นะครับ มีพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อชินนะครับ ผิวใสๆผิวหิ้งนะครับ มาในรหัส STWC เก้าเก้า นะครับ พระของแอดมินนั้นอยู่ในเว็บไซต์ พระ ยี่สิบห้า ที เอส ดอท คอม นะครับ มีราคาแล้วก็ส่วนลดพร้อม ถ้าเกิดหลวงพ่อไม่อยู่แสดงว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนิมนต์ไปแล้วนะครับ สามารถ capture นะครับ ส่งได้มาที่พระ ยี่สิบห้า ที เอส นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ก่อนที่เราจะไปชมองค์หลวงพ่อกันใกล้ๆนะครับสำหรับมือใหม่นั้นเรามาดูวิธีดูพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะครับ เนื้อชินพิมพ์พระศกจุดกันก่อนว่าตำหนิที่เราควรดูนั้นมีอะไรบ้างนะครับตำหนิแรกเลยก็ที่ตรงบริเวณพระพักตร์ของท่านนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจะมีเม็ดพระศกหนึ่งจุดนะครับ เด่นชัดขึ้นมาเลยเรียกว่าพิมพ์พระศกจุดนะครับ ต่อไปให้ดูตรงบริเวณรัศมีประภามณฑลนะครับ รัศมีประภามณฑลฝั่งขวานั้นนะเรียกว่าเกือบจะชนไหล่ ฝั่งซ้ายนั้นห่างไหล่เล็กน้อยนะครับ ต่อไปเราไปดูที่ซอกแขนขวาด้านในนะครับ จะมีขีดสองขีดแบบนี้นะครับ คมๆ อยู่ใต้ศอกนะครับด้านในนะครับตำหนิถัดไปนะครับ บริเวณที่ข้อเท้าซ้าย ด้านในจะมีเส้นรากผักชีคมๆแบบนี้นะครับ เราก็พิจารณาได้ว่าเป็นพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อชินพิมพ์พระศกจุดนะครับ เดี๋ยวมาชมหลวงพ่อกันใกล้ๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ หลวงพ่อนั้นมาในกรอบสแตนเลสนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน ใส่กิ้งนะครับ ด้านหลังนั้นสะอาดสะอ้านนะครับ ยันติดลึกคมชัดนะครับ เรียกว่าอย่างสวยเลยนะครับ เรื่องของด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวผมเชิญหลวงพ่อออกมาเพื่อนๆจะได้ชมบารมีหลวงพ่อใกล้ๆนะครับ อันนี้ดูรวมๆก่อนนะครับหลวงพ่อนั้นก็ติดครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพักตร์นะครับ แขนซ้ายแขนขวา ริ้วจีวร ผ้าสังฆติ ขาซ้ายขาขวาฐานบัวนะครับ ไม่ได้มีส่วนไหนบิ่น หรือว่าแตก ที่เสียหายเป็นจุดใหญ่นะครับไม่มีนะครับถือว่าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแอดมินเชิญหลวงพ่อออกมาครั้งข้างนอกรอสักครู่นะครับ ตอนนี้หลวงพ่อก็ออกมาพบกับเพื่อนๆนะครับอย่าง โดยที่ไม่มีกรอบ อะไรบดบังความงามนะครับ เราก็ดู รวมๆก่อนนะครับหลวงพ่อนั้นจมูกก็ ติด ชัดนะครับแต่ว่าไม่โด่งนะครับไม่โด่ง ก็ลักษณะเหมือนมีการปั๊มก็มีการบุบลงไปเล็กน้อยนะครับ พอสวยนะครับพอสวย ไม่โด่งพอสวยนะครับ ต่อไปเราไปดูขอบนะครับขอบตัดนะครับการพิจารณา ขอบตัดนะครับว่าเป็นขอบแท้ก็คือจะมีลักษณะเหมือน เหมือนฟักนะครับไม่ได้ เรียบกริบเหมือนเครื่องตัดสมัยใหม่ นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่พิจารณาจุด แก้ไอ้เก๊แท้ได้ดีนะครับขอบเรียกว่าขอบตัด ด้านบนนะครับ เหรียญนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีไม่มีกระเทาะ ไม่มีบินนะครับเพราะเวลาบางทีเราไป เช่าหากรอบที่เรามองไม่เห็นด้านในเนี่ยบางทีเปิดออกมาถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ตรวจสอบดูก็อาจจะมีบินมีอะไรแต่องค์นี้ก็เรียบร้อย นะครับ ยันหลังนะครับเนี่ยอย่างที่ผม เรียนเพื่อนๆไปว่าสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้านติดครบ นะครับติดครบลึกแล้วก็ในร่องเสี้ยนก็คือต้องใส นะครับสะอาด นะครับเนี่ยตะกั่วก็จะมีลักษณะหม่นๆนิดนึงเพราะว่ามีพวกดีบุกพวกอะไรต่างๆด้วยนะครับไม่ได้มีตะกั่วอย่างเดียว นะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งที่ สวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินลงกล้องให้เพื่อนๆชมหลวงพ่อในระยะประชิดกันนะครับ นี่ในระยะประชิดเลยนะครับ ลักษณะเป็นผิวหิ้งนะครับ มี รอยเล็กน้อยนะครับ พอดูว่ามีความเก่าสมอายุนะครับ ก็ติดปั๊มติดคมชัดนะครับ องค์นี้ในส่วนของ ตำหนิก็คือ พระศกจุดนั้นก็ พอมีนะครับแต่ว่าไม่ได้เด้ง มากนะครับพอมีเห็นแล้วก็ซอก ที่เป็น ตำหนิที่อยู่ซอก แขนขวาเนี่ยอันนี้ที่จริงชัดนะฮะ แต่ในนี้แสงอาจจะทำให้ดูเลือนลางนะครับสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ผมถ่ายภาพนิ่งเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้องตรงที่เป็นข้อเท้าซ้ายด้านใน ก็จะมีขีดคล้ายๆรากผักชีนะครับ แล้วก็รัศมีประภามณฑลนะครับ ฝั่งซ้าย ที่ห่าง ไหล่เล็กน้อยนะครับ ฝั่งขวาชิดนะครับ แล้วก็รัศมีนะครับ ที่เป็นเสี้ยนนั้น มีความเรียบร้อยดีนะครับ ไม่สาดฟุ้งกระจาย นะครับ เพราะแอดมินก็ได้ตรวจสอบอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะนำมาลง คลิปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทาง เว็บไซต์พระ ยี่สิบห้า ที เอช นะครับ ก็รับประกันแท้ทุกองค์นะครับ ล่องยันสะอาดสะอาดยันอุณาโลมนะครับ ในราคาไม่ข้าม สองพัน นะครับ ไม่ข้าม สองพัน แอดมินก็พยายาม หา ในราคาที่เพื่อนๆพอจับต้องได้นะครับ เราก็ศรัทธาในพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเหมือนกัน ก็ อยากจะ มีท่านไว้บูชาสักหนึ่งองค์ในราคาที่พอเอื้อมถึง ครับ ก็ถือว่าองค์นี้ก็ไม่น่าพลาด ด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีพระ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อชิน นะครับ ถ้าประมาณนี้นะครับก็อยู่กับผมไม่นานเช่นเคยนะครับ ใครที่ ถูกใจนะครับ และหลวงพ่ออยากไปอยู่ด้วย ก็จะได้พบเจอกัน นะครับ หลวงพ่อนั้นมาในรหัสนะครับ มาในรหัส เอส ที ดับเบิลยู ซี เก้าเก้า นะครับ พระศกจุด นะครับ ในช่วงวันนี้นะครับ คลิปก็น่าจะมีประมาณ สอง คลิปนะครับ ของวันจันทร์ที่ สิบแปด เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้าโมงนะครับ แปด นาทีนะครับ วันนี้ก็ ก็แอดมินต้องขออนุญาตจากไปเท่านี้นะครับ ขอให้ทานข้าวเย็นได้อร่อยอร่อยนะครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ล่วงหน้าไปเลยแล้วกัน นะครับ คลิปนี้แอดมินต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ